ครับวันนี้ก็
จ้า
จะพามาดู
เออ
แม่แมวเนาะแม่แมวปกติก็จะดูแล
เออ ดูแล
สวนหย่อม ไม่ใหญ่อะไรมากมายแต่คือปลูกเอาไว้แบบว่า
อ่า ปลูกเล่นๆในบ้านนะจ๊ะ
เพราะสวนจริงๆอะอยู่ที่ไร่นู้นมันเยอะอยู่แล้วอันนี้คือ
ใช่ใช่ใช่
จะปลูกให้เวลาใครมาเยี่ยมบ้านให้เห็นว่าเนี่ยวิธีการดูแลทำอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งจะให้แม่ได้ทำว่าแม่ดูแล
เออ อ่า
พวกมันจะมีอะไรบ้างที่เนี่ยที่เห็นว่ามีมะพร้าวมีกล้วยมีอะไรแต่วันนี้แม่จะทำที่ต้นทุเรียน
อ่า วันนี้จะพยเอามาล้างใบทุเรียนกัน
ล้างใบทุเรียน
เพราะว่าฝนตกมาก จะเอาRD2551นี่นะ ผสมกับน้ำแล้วก็ จะล้าง
มันเป็นเทคนิคนะแม่บางคนคิดว่าฝนตกแล้วก็ปล่อยเนาะ
อ่า ใช่อันนี้เราดูแล
แต่
ว่า ว่ามันจะได้แข็งแรงขึ้นไงนี่
ครับ
เราธรรมดา16 ลิตรนะแต่เรามีไม่กี่ต้น
ครับ
ปลูกเล่นๆในบ้าน
ครับ
เราก็ใส่ลดส่วนลงมา ใส่ไม่ถึง5 ลิตรเอ็ม5 ซีซีหรอกนิดนึง
ครับ
เนี่ยฝาในเนี่ยค่ะนิดเดียวนะคะ
คือถ้าปกติถ้าเต็มเป้นี้เราจะใส่ประมาณ5
แค่ ไม่
ซีซีเนาะ
5 ซีซีอันนี้เราใส่น้อยลงมานะ
อืมครับ ครับ แค่นิดเดียวเองมีผลเลยนะแม่นะมีผลช่วยขนาดนั้นเลยนะ
นิดเดียวเอง แค่นี้ ใช่แล้วเราก็จะไป ชำระล้างใบ
อันนี้ใส่ไปนี่ไม่ต้องเขย่าอะไรทั้งนั้นนะแม่นะ
ฝน ไม่เขย่าเพราะมันจะแตกตัวในน้ำได้เลย
อืม โอ้ครับ
ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปชม
วิธี การใช้ก็ไม่ยากเดี๋ยวผมสะพายให้
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเองได้
เพราะปกติแม่ก็ทำอยู่แล้วด้วย
ทำอยู่แล้ว
อ๋อครับ
อ่า
ด้วยใช้ RD2551 เพียงอย่างเดียวนะแม่นะตัวนี้นะ
จ้าจ้า จ้า ตัวนี้แหละ
ใช้แค่นิดเดียวนี่ขวดหนึ่งประหยัดมากเลย
นิดเดียวเลย ประหยัดมาก
โอเคกันไปตามกันไปดูครับ
อ่ากล้องมา
ครับแม่หลังฝนตกแม่บอกว่าจะมาเขาเรียกว่าล้างใบอะไรของแม่ในการ
ล้างฝน
ล้างฝน
ชำระล้างเพราะมันตัวเล็กอยู่ไง เราต้องดูแลใกล้ชิดเอา
อืมครับ
RD2551เนี่ย มาช่วยด้วยให้มันจะได้แข็งแรง
ครับ
วิธีการก็ไม่ยากจากแค่นี้เอง แค่นี้เลย
พ่น ล้างต้นล้างใบแค่นั้นนะแม่
แค่นี้เลย
อ๋อ
ตัวนี้ด้วยค่ะ ตัวนี้เราก็จะทำเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยแค่นี้แหละค่ะ วิธีการ
โอ้ต้นทุเรียนแม่ดูสดใสมากเลยนะ
ตัวนี้ก็แค่นี้ จ้าจ้า
ปกติทุเรียนถ้ามาลงใหม่ๆนี่ถ้าเขาแบบไม่ชินไม่ปรับสภาพได้นี่เขาจะต้องมีอาการสลดหรือเหี่ยวๆนะแม่นะ
ใช่
อันนี้ดูแข็งแรงสดชื่นมากเลยเหมือนเขาอยู่ที่นี่มานานเลยอ่ะ
นี่เห็นไหมแตกยอดเลยเห็นไหม4 วันเองนะ
ใช่ใช่ครับมีการแตกยอดเห็นได้ชัดมาก
เนี่ย แค่นี้เลยค่ะแค่นี้เอง ฉีดใต้ใบ ในที่โคน
ครับ
แล้วก็ใต้ใบแค่นี้ ตัวนี้เหมือนกันเนี่ย อันนี้ผัดใบละ
ครับ
เนี่ย
ที่แม่ว่าปลูกเล่นๆนี่ถ้าเอาจริงๆถ้าได้ผลผลิตนี่ก็มีราคาในการขายเยอะนะเนี่ยแม่ต่อต้นนะ
จ้า เนี่ย แค่นี้ วิธีการใช้ไม่ยาก
ครับ
เนี่ยนี่มะนาวเห็นกำลังดอกเลยเห็นไหม
อ๋อถ้าเกิดช่วงที่เขาออกดอกนี่ยิ่งฉีดนี่เขาจะยิ่งได้ผลดอกจะไม่หลุดร่วงเลยใช่ไหมแม่
ที่โคน ใช่ใช่ ใช่ที่โคนแล้วก็ขึ้นไปใต้ใบ
ครับ
อันนี้น้อยหนา
โอ้โห
อันนี้พอแดดมาเดี๋ยวแม่ก็จะทำความสะอาด
ครับ
อันนี้ที่โคน
ดูแล้วเหมือนสวนสาธิตเลยแม่มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยอ่ะ
เนี่ยนี่น้อยหนา นี่น้อยหนา
น้อยหน่ามะม่วง
นี่ ที่โคน
มัน มะนาวทุเรียน มะกรูดก็มี
มะกรูดก็มีอันนี้ก็สะบัด
ครับ
ใช้ที่โคนแล้วก็สะบัดขึ้นไปแค่นี้เอง
โอ้โอ้ดูแลไม่ยากเลยอ่ะ
ไม่ยาก เนี่ย อันนี้แตกใบอ่อนแล้วนะ
ครับ
เนี่ย
อ๋อมีการแตกใบใหม่แล้ว
ปึ๊บ เนี่ยที่โคนแล้วขึ้นไป
ครับ
นี่แตกใบอ่อนแล้วเห็นไหม
ครับอ๋อ
ที่โคน
นี่มีร่องรอยการถูกกัดกินจากแมลงแต่เขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะ
ไม่มีค่ะ ไม่ ไม่มี นี่อันนี้มะกรูด
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเก็บไปได้เลย เนี่ย
อ๋อครับ
ผลใหญ่เห็นไหม ไม่มีอะไรมารบกวน
ครับ
เนี่ยโค่นแค่นี้แหละ ไม่ยากค่ะ
โอ้ดีงามเลยครับ
จ้ะ
ดูแลไม่ยากไม่อะไรเลยแล้วแค่นี้คือเสร็จแล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่ยาก เสร็จแล้ว นี่ชำระล้าง น้ำฝน
ครับ
ค้างที่ใบ ฝนช่วงนี้ชุกดีตก
ครับ
อันนี้คือเราไม่ได้พูนดินพูนอะไรนะปลูกธรรมชาติ
ปลูกธรรมชาติเลยแล้วคือไม่ได้ที่เรียกเขาว่าทำโคกอะไรคือไม่ทำเลย
ลอง ไม่ทำ
ครับ
ลองดู
ครับ
ที่โคกก็สวนแปลงใหญ่
ครับ
อันนี้แปลงเล็กน้อยในบ้านไง
อ๋อแต่แปลงใหญ่แม่ทำโคกอยู่เนาะ
จ้ะ
โอเคครับ
ถ้าใครมาเยี่ยมมาดู ว่าอาดีเราจะได้ชวนมาดูตรงนี้ไง
อ๋อ
จะปลูก
ก็อย่าง ที่ผมบอกเมื่อกี้มันเป็นเหมือนสวนสาธิตเลยนะแม่นะแต่ปลูกเล่นๆไม่ได้ตั้งใจจะเอาเป็นเชิงธุรกิจนะแม่นะคือต้องการให้คนเห็นว่า
จ้ะใช่แล้ว
RD2551 นี่มีผลกับต้นทุกพืชไม่ว่าจะเป็นพืชครัวเรือนหรือพืชที่เป็นเศรษฐกิจได้หมดเลยนะแม่เนาะ
ได้หมดเลยอันนี้ถั่วเขียว
แม่ถั่วเขียวมาแล้วได้หมดเลยครับ
เนี่ย แค่นี้เอง
วันนี้ก็พามาดูแม่ ดูแลสวนหย่อมเล็กๆนะครับแต่ก็มีคุณภาพมากเลยนะครับปลูกต้นไม้ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะให้แม่พามาเยี่ยมชมทุเรียนที่แม่ปลูกเอาไว้อีกว่ามันเติบโตก้าวหน้าไปถึงไหนนะครับ
เดี๋ยวเราก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ
ครับครับ
จะได้อันนี้ชมพู่มะเหมียว
มีชมพู่มะเหมียวด้วย
นี่ชมพู่มะเหมียวแตกยอดกันเลยเห็นไหม
ครับ
เนี่ยสาธิตแค่นี้เอง
ครับ
ฉีดที่โคนแล้วสะบัดขึ้นใบ อันนี้ มะนาว แค่นี้เองค่ะ
ครับ
วิธีการใช้ไม่ยาก
โอ้โหมะนาวก็ลูกใหญ่โตมากเลยครับ
นี่ไม้สัก
อ๋อต้นกล้าสักก็ดูแลด้วย RD251 เหมือนกัน
อันนี้ทุเรียนใหญ่นะ
อ๋อมีทุเรียนที่ปลูกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ใช่ใช่ไม่มีหนึ่งต้น
โอ้โหใบเขียวเงามันมากเลย
น้องแมวไปเอาที่โคนนะคะแล้วก็สะบัดขึ้นไป
ใบเขียวสดใสนะครับ
แล้วสะบัดขึ้นไปข้างบนแค่นี้เอง
อันนี้คือแม่เพิ่งทำกิ่งไปใช่ไหมครับเนี่ยได้ตัดแต่งกิ่งไปก่อนหน้านี้จะกิ่งจะหนาไปหมดเลย
ใช่ใช่ อ่า ค่ะ
ตอนนี้คือจะเหลือกิ่งให้น้อยเพื่อที่จะให้เป็นกิ่งใหญ่ในอนาคตเพื่อจะไว้ลูกได้เนาะครับ
ใช่ อ่า
โอ้โหดูใบ สวยงามมากครับ ทุเรียน
แค่นี้
คุณภาพนะครับ
นี่เห็นไหมเห็นแตก
มีการแตกยอด
มีการแตกยอดแล้ว
แล้วก็ ใบจริงเป็นใบที่สีเขียวเข้มนะครับ
อ่า จ้ะ
ใบใหญ่
โอ้โห
เหมาะกับการปรุงอาหารที่มีคุณภาพข้างบน
ดูข้าง ยอดข้างบนมันเห็นไหมสวย
ครับ โอ้ดีมากเลยครับ
นี่
ใช้ RD251 อย่างเดียวนะแม่นะ
อย่างเดียวค่ะดินของ 551อย่างเดียว
อ๋อ
ไม่ผสมแต่อย่างใด เพียว
โอ้โหนี่นะครับเห็นกันนะครับในภาพที่เห็นเลยฟ้องมาด้วยภาพนะครับทุกอย่างนะครับ
ๆอ่า
โอกาสหน้านะครับแม่เดี๋ยวผมจะมาให้แม่พาเยี่ยมชมสวนหย่อมของแม่อีก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วถ้ามีโอกาสจะได้ไปดูไร่ใหญ่เลยนะครับแม่เนาะและถ่ายทำที่ไร่ใหญ่ให้ดูเนาะ
ใช่ใช่ อ่า
ครับ เนี่ยครับภาพที่เห็นออกมาโอ้ใบสวยงามมากจริงๆครับนี่ มีคุณภาพนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดกิ่งไปนี่คือกิ่งเขาจะเยอะกว่านี้เนาะ
ใช่ มันแย่งอาหารกันไง
ครับแต่คือกิ่งเยอะจริงแต่มันเป็นกิ่งเล็ก
อ่า
เราต้องการให้เขามีกิ่งแบบคุณภาพเราก็ตัดออกไปตามสูตรของท่านดร.กร สุขเกษมแนะนำในการตัดกิ่ง โอเคครับเราจบคลิปการเยี่ยมชมสวนของคุณแม่แมววันนี้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมคุณแม่แมวกันใหม่ครับ
จ้า ค่ะ
วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี